อันนี้ป้ามั่ง
พี่น้องสายฮา พี่น้องสายร้อง
น้องไม้ น้องไม้ เฮ้ยเลี้ยงขี้ตุ่มวะ น้องน้ำชา ไหนรถไหนรถขอดูรถหน่อยรถอะไรบ้าง รถอะไรนะ
รถจอ
รถจอ
อันนี้
รถอะไรนะ
รถจอ
รถตาก
รถตาก อันนี้
รถอะไรนะ
รถจำบวก
โอเคครับถูกต้อง รถอะไรอ่ะ
รถดำ
รถดำ
อันนี้
รถอะไรอ่ะ
รถดำ
อะไรกับรถดำเหมือนกันมาลูก น้องชาล่ะ
บ้าง
น้องชารถดำเหรอคะ ของน้องชารถดำยังค่ะ
ว่ายัง
ของน้องชารถดำเหรอคะ
ว่ายัง
โอ้โห
ว่ายัง
ขอตบยุงครับ
ตัวยังไง
ตบยุงให้ปลา เอาเล่นเล่นนี่พากันเล่นแล้ว
เนี่ย
ครับ
ไอ้รถยัง
สายรถจอตัวนั้นลูก
รถจอ
ครับ
นี่ รถตาก
รถตาก
อันนี้รถตากบัว
ครับ
อันนี้ รถ ดำ
ครับ
นี่
เห็นกันรถยัง
รถดำ
รถดำเพื่อน
อันนี้ รถตาบัว
ครับเล่นเล่นเอาจุ้มนั่นเหรอเอาจุ้มนั่นเหรอ
บัว
ตัวจุ้ม
แม่ ยี่ลองหาลอง ให้เจียวบัว
น้องหารถบ่ค่ะ น้องชาหารถบ่ลูก น้องชาหารถยังลูก
รถตาบ้านของน้อง
รถยังน่ะ
รถพ่วง
รถปูน น้องชาคือม่อมแม่มดีแท้
ไอ้บัวบัวแม่
น้องชา อ่ะยิ้มได้ยิ้มได้แล้ว
เอ๊ะได้ดูเนี่ยโอเค
อ่ะ ก็หนึ่งสอง แช่
ตัวอย่างคือว่าเชีย
โทรศัพท์กูไปเช็คแม่กระทายให้เราได้หรอ
ไม่ ตัวอย่างคือว่าแฉก
บ่เช็คมันเป็นไหนบ่เช็ค
อันนี้
น้องชาหรือยังนะลูก
ไอ้ยาจม เอาน้องคู่ปวง
ครับ น้องชาแบ่งให้อาเหลมเลยลูก แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันเร็ว แบ่งกันไหมลูก
เอาน้องคู่ปวงของไอ้
พี่น้องสายหาเล่นขี้โคลน เอิงพี่กับน้องสองคนนี้เล่นขี้ตุ่มยังมือแรง น้องบ้านใหม่ม่วนบ่ครับ
วาง
ม่วนบ่ครับ
มามีน้ำ
บ่ครับม่วนบ่ครับ
มามีน้ำออกมา
เล่นน้ำขี้ตุ่มม่วนหลาย อย่าใส่หัวน้อง ค่อยๆเล่น
อันนี้ก็ป้ามั่ง
อย่าใส่น้อง
ไม่ได้ถือน้อง
<laughs> ครับ